มี secret นะครับ เดี๋ยวจะเอาคลิปบางอย่างให้หมามาดูแล้วมาดู reaction หมามากันอ่ะถือกล้องเองเลย
What
เออถือกล้องเองเลยเองเลย
อะไรคะมีอะไรให้ดู
One make a rainbow two three four โอเค ตัวแรกอะไรคะ
เฮ้ย
อ่ะพูดด้วยค่ะโน้ตอะไรนะคะ
เฮ้ย
อ่ะตัวต่อไปค่ะ
เฮ้ย
ตัวต่อไปค่ะ
เฮ้ ย
Good job stop and
เฮ้ย
อืม stop อ่ะข้างล่างค่ะ อ่ะอันนี้เลยคะอ่าตัวนี้ค่ะ
เฮ้ย มีมีด้วยนะเนี่ย
อืม
เล
แล้วก็ stop
โอ้ย
ว้า
ใครอะ
เอ้ย อ่านโน้ตได้แล้วนะ
เด็กที่ไหน เด็กที่ไหนอะ ไม่เคยเห็นเล่นมาก่อนเรียนมาปีกว่า save save เลยยังส่งไปทุกกลุ่มเลย
อืม
เก่งอ่ะมิมิดีใจ